สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะแนะนำการสร้างไฟล์ค่าพิกัดค่ะ และการอัปโหลดข้อมูลลงกล้องนะคะ โดยใช้แฟลชไดรฟ์ค่ะสำหรับกล้องตัวที่เรานำมาในวันนี้นะคะ ก็จะเป็น TOTALSTATION TOPCON GM-52 ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการสร้างไฟล์ค่าพิกัดกันค่ะ ค่ะ เริ่มแรกให้เราทำการเปิด Excel ขึ้นมานะคะ อันนี้จะเป็นไฟล์ที่ทำการสร้างไว้อยู่แล้วนะคะ ค่ะ ส่วน pattern ของการสร้างค่าพิกัดนะคะ ช่องแรกนะคะ ก็ให้เป็นชื่อจุดนะคะ name ค่ะ แล้วก็ช่องที่ 2 จะเป็นค่าพิกัด n ช่องที่ 3 จะเป็นค่าพิกัด e ช่องที่ 4 จะเป็นค่าพิกัด z นะคะ ส่วนช่องสุดท้ายจะเป็นโค้ดค่ะ ในส่วนของโค้ดนะคะ ถ้าเราไม่มีก็ไม่ต้องใส่ค่ะ ค่ะ จากนั้นก็ให้เราไปที่ไฟล์นะคะทำการเซฟไฟล์ค่าพิกัดของเรานะคะ ไปที่ Save As ค่ะ ค่ะ ในส่วนของนามสกุลไฟล์นะคะ ให้เราสร้างเป็น CSV นะคะ ก็เลือกที่ CSV ตัวนี้นะคะ เป็น comma delimited ตัวนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นก็ทำการใส่ชื่อไฟล์ของเราได้เลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไฟล์ที่เราสร้างไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ไปที่ตัวโปรแกรม Topcon Link ค่ะ จากนั้นไปที่ไฟล์ค่ะ เลือก Open File ค่ะ แล้วก็เลือกไฟล์งานที่เราสร้างไว้เมื่อสักครู่นะคะ ค่ะ จากนั้นให้กด Open ค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นไฟล์ค่าพิกัดที่เราสร้างไว้นะคะ ค่ะ จากนั้นเราจะต้องทำการแปลงไฟล์ก่อนนะคะ โดยไปที่ไฟล์ค่ะ แล้วก็เลือก Save As นะคะ เริ่มแรกนะคะ ก็ให้เรามาตรงคำสั่ง Save In ด้านบนนะคะ ตัวนี้ก็ให้เราเลือกที่จะเก็บเป็นแฟลชไดรฟ์ของเราค่ะ แล้วก็ตรงช่อง Format Name นะคะ ให้เลือกเป็น Topcon GTS 210/310-12 ตัวนี้นะคะ XYZ ค่ะ ค่ะ จากนั้นก็ใส่ชื่อที่เราต้องการได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วก็กด Save ค่ะ ทีนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูการอัปโหลดข้อมูลลงกล้องกันอีกทีหนึ่งค่ะ
ค่ะหลังจากเราเซฟไฟล์ลงแฟลชไดรฟ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำการเปิดกับตัวกล้องค่ะ
ทำการเสียบแฟลชไดรฟ์ก่อนนะคะ
ค่ะเมื่อเสียบแฟลชไดรฟ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เรากดที่ปุ่มเมนูค่ะ จากนั้นกด F4 เปลี่ยนหน้าค่ะ เข้าที่ F1 นะคะ Memory Manage กด F4 ค่ะ เปลี่ยนมายังหน้า 3 นะคะ เข้าที่ F1 ค่ะ Data Transfer แล้วก็เลือกเป็น USB นะคะ กด F4 ค่ะ Enter ค่ะ เลือกไฟล์นามสกุลนะคะ เป็น GTS Format ค่ะ F1 ค่ะ จากนั้นเราก็จะทำการโหลดข้อมูลค่าพิกัดนะคะ จากแฟลชไดรฟ์ลงกล้องค่ะ โดยกดที่ F2 ค่ะ Load Data เลือกเป็นค่าพิกัดนะคะ Call Data ค่ะ F1 จากนั้นกด F2 ค่ะ List เลือกไฟล์งานที่เราเซฟออกมาเมื่อสักครู่นะคะ จะเป็น RYI99 ค่ะ จากนั้นกด Enter ทำการเปลี่ยนชื่อไฟล์งานนะคะ ค่ะเราจะตั้งชื่อเป็น R99 นะคะ จากนั้นกด Enter ค่ะ กด F3 ค่ะ ตกลง ค่ะ ข้อมูลถูกอัปโหลดลงกล้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะไปดูไฟล์เช็คไฟล์ค่าพิกัดกันค่ะ กด ESC ออกมานะคะ ค่ะ กลับเข้าไปที่ Memory Manage ค่ะ F1 เลือก F2 นะคะ Search ค่ะ จากนั้นเลือก F2 ค่ะ Call Data กด F2 ค่ะ List กดลูกศรเลื่อนลงมายังไฟล์งานที่เราตั้งชื่อไว้เมื่อสักครู่นะคะ ค่ะ เป็นชื่อ R99 นะคะ จากนั้นกด Enter ค่ะ ค่ะ แล้วก็เลือกดูข้อมูลค่าพิกัดตั้งแต่จุดแรกนะคะ ที่ F1 ค่ะ First Data ค่ะ นี่ก็จะเป็นข้อมูลค่าพิกัดของเรานะคะ ให้กดปุ่มลูกศรลงมานะคะ เพื่อดูข้อมูลค่าพิกัดในจุดอื่น ๆ ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการสร้างไฟล์ค่าพิกัด แล้วก็การอัปโหลดข้อมูลลงกล้องในเบื้องต้นค่ะ
ค่ะสำหรับกล้อง TOTALSTATION TOPCON GM-52 ตัวนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 165,000 บาทค่ะ ลูกค้าจะได้รับพร้อมอุปกรณ์นะคะ จะเป็นขาตั้งกล้องตัวใหญ่ 1 ตัวค่ะ ปริซึมพร้อมฐาน 1 ชุดนะคะ แล้วก็ปริซึมพร้อมโฮ1ชุดค่ะ แบตเตอรี่พร้อมที่ชาร์จ 1 ชุดนะคะ ค่ะตัวสินค้าเรารับประกันให้ 1 ปีค่ะ ฟรี calibrate ให้ 2 ครั้งใน 1 ปี ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมสินค้าที่ร้านกล้องสำรวจระยองได้ค่ะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ 033-013-494 ค่ะ หรือจะ add ไลน์เข้ามาขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่ @ryi99 ค่ะ ค่ะ และสำหรับลูกค้าที่เข้ามาที่หน้าร้านกล้องสำรวจระยองนะคะ สามารถนำรถเข้าไปจอดที่โรงแรมคามิโอแกนได้ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ